รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมี แก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 มาโดยตลอด หลวงตาต้องขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชน ที่ไม่ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ ได้รับชมรับฟังรายการแล้วนะฮะ หลังจากรับชมรับฟังรายการเช้ามืดแล้วโยมก็ เดินทาง มาสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีมาสร้างคุณงามความดีมาสร้างบารมีกัน เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในอุโบสถวัดกระบือนี้เนืองแน่นไปด้วยสายทานศรัทธา ของญาติโยมท่านสาธุชน หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมาก นำบุตรหลาน เยาวชนคนของชาติหนูๆน้องๆมากราบ ปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ วัดหัวกระบือแห่งนี้แล้วก็ยังได้ไปกราบ พระอริยสงฆ์มากมายหลายองค์ที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถ นะฮะแล้วก็ ไปกราบขอโชคขอลาภกับเทพกุมารไข่เทพทันใจทั้ง องค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ทางสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถบริเวณริมถนนหนทางและก็ด้านหลังอุโบสถ โยมมากราบกันทุกขนทุกแห่งที่วัดหัวกระบือมีสถานที่ พุทธรูปมีสิ่งสักการะบูชาตรงไหนโยมมากราบมากราบอธิษฐานขอพรกันทั่วทุกคนทุกแห่ง แม้แต่ที่สวนสวรรค์ลานบุญนะฮะสวนสวรรค์ลานบุญโยมก็ไปกราบ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะฮะโยมไปกราบอธิษฐาน สร้างเสริมเพิ่มเติมบุญมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้นี่แหละโยมเป็นกำไรชีวิตของเรานะฮะ อย่างที่มีที่อุทยาน วังมัจฉาวังประบึกโยมก็ไปเที่ยวไปชมพาหนูหนูน้องๆ พา ไปเลี้ยงอาหารปลาบึกตัวใหญ่ๆแล้วก็ยังได้ไปเที่ยวชมบริเวณที่โถมดิน นะโถมดิน ขณะนี้วัดโถมดินบริเวณด้านทิศเหนือก็ทางหลังโรงเรียนวัดหัวกระบือแล้วก็ทางด้านหลัง สุดเขตวัดนะฮะ บริเวณนี้ก็มีอุทยานวังมัจฉาวังป่าสวายกำลังปรับปรุงพื้นที่โถมดิน เพื่อปรับปรุงให้สถานที่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ซึ่งเป็นที่ที่หลวงตา ได้มาซื้อขยายไว้ใหม่อีกจำนวนทั้งหมดหลายไร่ด้วยกันนะฮะ หลายโฉนด นะฮะ โฉนดหนึ่ง2 ไร่3 ไร่5 ไร่ก็ซื้อขยายเย็บเป็นผืนเดียวกันหมด แล้วก็แต่ว่าเป็นที่ที่ราบลุ่มเป็นที่ต่ำ ก็ต้อง ปรับปรุงพื้นที่ก็โดยได้รับ ความอนุเคราะห์จากการทางด่วนบริษัทที่ทำทางด่วน มอบยกทดินให้ถวายให้จำนวน 20,000 คิวหรือ 20,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็บริษัท KPY อีก 6,000 คิวขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงโถมอยู่นะฮะ ก็พระคุณเจ้าวัดหัวกระบือก็ช่วยกันนะ ขับรถแมคโครบ้างขับรถแทรกเตอร์บ้าง โยมถามว่าไม่ผิดแล้วจริงๆแล้วบวชมาแล้วโยมทำอะไรเป็นประโยชน์แก่วัดแก่ศาสนาแล้วเป็นประโยชน์นะฮะ สึกอยู่ก็เป็นกำลังของวัดแม้จะสึกหาลาเพศไป ก็ได้วิชาติดตัวไปและได้ความภาคภูมิใจว่าบวชมาแล้ว ไม่ได้อยู่เฉยอยู่เปล่าทำประโยชน์ให้แก่วัดแก่ศาสนานะฮะแล้วเนี่ยในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยโยม พระคุณเจ้าหลายรูปช่วยกันจัดกิจกรรม ปรับปรุงบริเวณวัดวารามที่วัดกระบือนี้ให้ดูความมีความระเบียบเรียบร้อยหลายจุดหลายที่นะฮะ หลวงตาต้องขออนุโมทนา กับพระคุณเจ้าทุกรูปที่บวชมาแล้วช่วยกันพัฒนาวัดวาราม วัดหัวกระบือ จากสภาพ วัด ที่ทรุดโทรมมากชำรุดทรุดโทรมมากเกือบจะร้างแต่ไม่ร้าง นะแต่ว่าจะเปรียบคนไข้ก็ต้องบอกว่า คนไข้ที่อยู่ที่ห้อง ICU นะ สายระยางเต็มหมดแต่ขณะนี้วัดหัวกระบือ ก็พัฒนาปรับปรุงมาได้พอสมควร เป็นที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจ แล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนคนทั้งหลาย เป็นจำนวนมากนะขณะนี้ก็กำลังจัดเตรียม โครงการโคกหนองนา นะโครงการโคกหนองนาที่วัดหัวกระบือนี้โยมที่ปรับปรุงพื้นที่ที่ถมนะ ปรับเรียบร้อยแล้วก็ จะขุดนะ เป็นขุดสระไปเขาเรียกทางล่องน้ำ เขาจะมี แผนผังนะฮะ ที่เราจะทำเนี่ยเขาเรียก คลองไส้ไก่มีอะไรอะไรมีน้ำมีคันคู มีพื้นที่ที่เราจะปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารนะฮะก็ขณะนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่ ให้กำหนดให้ส่งเจ้าหน้าที่ของเรา ไปศึกษาเรียนรู้จำนวนอย่างน้อย5นายก็กำลังจัดเตรียมเจ้าหน้าที่กันอยู่นะฮะ ฉะนั้นที่วัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครต่อไปก็เราจะมีทั้งโครงการโคกหนองนาโครงการ สวนเกษตรมากมายหลายชนิดหลายอย่างด้วยกันนะฮะโยมมีโอกาสก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร มาเที่ยวมาชมมาศึกษาแล้วก็จะได้ฝึกนักเรียนนักศึกษา เยาวชนคนของชาติให้ได้ศึกษาเรียนรู้วิชาการเกษตรวิชา มากมายหลายๆชนิดนะฮะ ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว โยมมีโอกาส วันเสาร์นี้ชมรายการแล้ว พาคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่า นะท่าน ไปไหนมาไหนไม่ไหวก็นำท่านขึ้นรถ มากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตมาชม อุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกเนี่ยมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะแล้วก็วันที่ก็เป็นวันที่วันหยุดโยมจะหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมาก โยมแล้วก็ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย พระสงฆ์อธิษฐานจิตเข้าพรรษา ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาศึกษาพระธรรมวินัยตลอดไตรมาส3 เดือน สำหรับญาติโยมท่านสาธุชนก็อธิษฐานจิตนะโยม ตลอดไตรมาส3 เดือนนี้เกล้ากระผมจะ ดิฉันจะ เลิกลดละการพนัน เลิกลดละสิ่งมึนเมาทั้งหลายทั้งปวงงดนะตลอดไตรมาส3 เดือน แล้วก็ จะทำบุญใส่บาตรทุกๆวันพระมารักษาอุโบสถศีล มาฟังเทศน์ฟังธรรมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่วัด มาอยู่เป็นเพื่อนพระลูกพระหลานของเรา ที่เรากวากบุตรหลานมา บวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็นะมาอยู่วัดมารักษาอุโบสถศีลเป็นเพื่อนลูกเป็นเพื่อนหลาน ก็ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้แก่ตัวเราด้วย นะฮะและก็พระที่เราส่งมาบวชท่านก็จะปลื้มใจภูมิใจ เราบวชมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบางทีไม่เคยเข้าวัด แต่เมื่อ เราบวชมาแล้วหรือโยมบวชลูกบวชหลานมาแล้วพ่อแม่ห่วงใยห่วงหาห่วงใยพระลูกพระหลานกลัวจะขาดเหลือสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็จะมาคอยช่วยดูแลเนี่ย จะเรียกเนี่ยละโยมจะได้เป็นญาติกับพระศาสนาด้วยเหตุอย่างนี้ฉะนั้นในเทศกาลเข้าพรรษา อธิษฐานจิตงดเว้น บุหรี่สำคัญโยม ทำลายปอดบุหรี่ยาเสพติดเครื่องดื่มเครื่องดองของเมางดเว้นให้ได้ตลอดไตรมาส3 เดือนสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงแล้วก็จะประหยัดเงิน คนในครอบครัวถ้าคุณพ่อ งดบุหรี่ได้ ลูกจะปลื้มใจภูมิใจพ่อแม่คุณพ่อแม่ในครอบครัว ไม่ต้อง สูบหรือว่าไม่ต้องดูดเอาควันบุหรี่เข้าไปทำลายปอดหรือว่าดื่มเครื่องดองของเมาก็จะไม่ทำให้ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีภัยอันตรายฉะนั้นเนี่ยในเทศกาลเข้าพรรษา ตลอดไตรมาส3 เดือนตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถ แล้วโดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมนิยม อีกไม่กี่วันนะฮะเป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่ง คือวันพระราชสมภพ ขององค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะพระมหากษัตริย์ ที่ปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินและก็ปกป้องคุ้มครองพวกเราทั้งหลายแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพวกเราทั้งหลาย ฉะนั้น เมื่อถึงวันเช่นนี้ เรามาร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถนะตลอดเดือน กรกฎา นะ กรกฎาคมนี้เป็นเดือนมีวันสำคัญหลายวัน ก็ตั้งแต่วันที่1กรกฎาเนี่ย ก็มีวันจริงๆแล้ววันที่1กรกฎาคมเป็นวันเกิดหลวงตาหลวงตาก็สร้างบุญสร้างกุศล บวชพระบวชเณรถวายภัตตาหารแด่พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ก็เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตเจ้าอาวาสวัดกระบือทุกรูป อุทิศส่วนกุศลให้กับพระอุปัชฌาจารย์โยมที่อุปการะประถมบำรุงวัด เนี่ยกระทำเช่นนี้มาเป็นเวลา50 ปีแล้วโยมปีนี้เป็นปีที่50นะบวชนาคทั้งหมดเท่าไหร่23 รูปนะแล้วก็ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์องค์พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะ แล้วก็เนี่ยวันที่4วันที่หลายวันนะเป็นวันสำคัญสำคัญมีวันสำคัญมากในเดือนกรกฎาคมฉะนั้นตลอดเดือน กรกฎาคมมีโอกาส ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเข้าวัดปฏิบัติธรรมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเรียกเป็นบุญต้นทุนของเรา เรามีต้นทุนแล้วจะได้เอาบุญต้นทุนเนี่ย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณรัชกาลที่10แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ตลอดไตรมาส3 เดือนก็ดังได้กล่าวแล้วมีโอกาส มาศึกษา เรื่องการเรียนรู้ หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าได้เขาเรียกเรียน เขาเรียกธรรมศึกษาเดี๋ยวนี้นะ นักเรียนนักศึกษาหนูๆน้องๆนะมาเรียนธรรมศึกษากัน เป็นจำนวนมาก ถึงเวลาสอบได้นักได้นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงนะ บวชเป็นชีศึกษาเป็นบริญญานะ ถึง7 8 9ประโยคนะนี่ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดีว่าเราท่านทั้งหลาย ไม่ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ มีโอกาสเราก็มาสร้างเติมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีศึกษาเรียนรู้ พระธรรมวินัยหรือว่าหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติขัดจิตขัดใจของเรา ให้สะอาดปราศจากเครื่องเศร้าหมองทำจิตใจผ่องใส โยมถ้าเรามีบุญบารมีแก่กล้าในอดีตได้สร้างสมอบรมมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตนให้บรรลุ คุณธรรมของพระริยเจ้าได้ เหมือนกับพระสงฆ์องค์สมณเณร นะเป็นพระริยบุคคลได้ตั้งแต่ชั้นโสดาบันทาคาพระนาคาถ้ามีบุญบารมีแก่กล้าก็สามารถสำเร็จพระอรหันต์ได้ นะแล้วก็พระคุณเจ้า ที่บวชมาตามวัดวารามต่างๆท่านก็เนี่ย ตลอดไตรมาส3 เดือนท่านอธิษฐานจิต ว่าอะอิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ ตลอดไตรมาส3 เดือนเก้าก็ผมจะ เข้าวัดปฏิบัติอาจจะทำวัดไหว้พระสวดมนต์ไม่ขาดจะตั้งใจเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยนะ ว่านั่งเจริญจิตภาวนาเนี่ยโยมพระท่านอธิษฐานจิตอย่างนี้เราก็อธิษฐานจิตเหมือนกับพระได้นะฮะ อย่างโดยเฉพาะอย่างที่ว่านะรักษาศีลห้าบริสุทธิ์มารักษาศีลแปดด้วย นะไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาอยู่ข้างวัด ปฏิบัติธรรมศึกษาหลักธรรมนะเนี่ยแหละโยมเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนเองแก่ตัวเราทั้งหลายและก็ช่วงนี้ก็ทางวัดหัวกระบือก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ดังที่โยมเห็นขณะนี้ มีค่าใช้จ่ายในการขน ดิน ที่ทางบริษัท KPY ถวายแล้วก็ทาง ของการทางด่วนถวายทั้งหมด 26,000 คิว ก็ค่ารถขนส่งคันละ800 บาท 2,600 คัน นะ 2,600 คันคันละ800ขณะนี้ ยังค้างชำระ ค่าขนส่งฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วหากว่าญาติโยมท่านสาธุชนมีกุศลศรัทธา ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม เป็นเจ้าภาพรถขนดินกันนะคันละ800 บาทและทางวัดก็มีของที่ระลึกมอบให้ก็มี พระหลวงพ่อโตใส่กล่องบรรจุตู้แล้วก็มี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณ3 องค์ เด่นเป็นสง่าสวยงาม มาร่วมนะสร้างอุโบสถกัน แล้วก็เนี่ยกำลังจะกั้นผนัง อุโบสถหลังใหม่ชั้นล่าง อาจจะเป็นกระจกมีไม้สักมีอะไรต่ออะไร ทำเป็นกรอบเรียบร้อยขณะนี้ก็ ไม้สักเข้ามาแล้วอีกล้านกว่าบาท ยังค้างชำระค่าไม้สักอีกโยมนะฮะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายชนมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรเนี่ยเข้ามาคันรถหนึ่งนะฮะกำลังเตรียมจะใช้ ทำเป็นกรอบแล้วก็ติดเป็นกระจกจะ รับลมและ ลมจะเย็นสบายแล้วก็โปร่งโล่งสบายนะฮะโยมมาเที่ยวมาชมมาร่วมไปสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่400 ตารางวากันนะแล้วก็อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงก็ขณะนี้พระคุณเจ้า ไปอยู่จำพรรษาแล้วก็นะ กำลังพัฒนากันในช่วงหลังออกพรรษาแล้ว อาทิตย์แรกไปร่วมกันทอดกฐินณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงนะอาทิตย์แรกของออกพรรษาแล้วก็วัน ลอยกระทงเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน12ก็มาทอดกฐินกันที่นี่ขณะนี้มีโยมจองแล้วแต่ก็โยมบอกว่าให้เชื้อเชิญเจริญพรโยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพกันหลายๆสายจะได้ รวบรวมปัจจัย สร้างอุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยไววันนี้รายการ คิดดีแลนด์ ทางไทยทีวีสีช่อง 5 วันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยา พระกริ่งวิบูลย์สุขนะฮะองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก กล่าวขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าความมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอโยมโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญมีบุญเป็นต้นทุนตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเล เชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ มากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโนมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ